ขนมกล้วยหอมนะจ๊ะ เฮ็ดจากข้าวโอ๊ตนะจ๊ะ บ่ได้ใช้น้ำตาล มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันนะจ๊ะ เฮ็ดกินอยู่บ้านง่ายๆ นะจ๊ะ แต่แซ่บนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเค้กกล้วยหอม จากกล้วยที่เป็นหน่วยดำแบบนี้เนาะจ้ะ แต่ยังบ่ทันเน่าเนาะจ้ะ พิมพ์สิใช้กับข้าวโอ๊ตเนาะจ้ะ โดยบ่ได้ใช้แป้ง ปกติที่เราสิใช้แป้งเนาะจ้ะ แล้วมื้อนี้พิมพ์สิบ่ใช้ความหวานจากน้ำตาลเนาะจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะจ้ะ กล้วยที่เราเอาใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ มันก็สิยังบ่เสียเนาะจ้ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิบีบลงเลยเนาะจ้ะ
เป็นเหมือนไส้กรอกพลาสติกเลยนะจ๊ะ เขานะจ๊ะ เสียดายกล้วยงามๆ พิมพ์บ่ได้กินนะจ๊ะ พิมพ์ก็เลยเอาไปเข้าตู้เย็นไว้
สำหรับกล้วยที่พิมพ์ใช้ มื้อนี้พิมพ์ใช้สองหน่วยนะจ๊ะ สุกงอม ไปทางใกล้ไปทางเขาแล้วนะจ๊ะ แต่ยังกินได้นะจ๊ะ ซิมเบิ่งแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เบิ่งเนาะจ๊ะ <laughs> ดำ ดำ ดำปานบักเขือเผาเลยจ้ะ บดกล้วยเนาะจ้ะ สำหรับกล้วยพิมพ์ก็สิบ่บดละเอียดจนเกินไปเนาะจ้ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิมีข้าวโอ๊ตนะจ๊ะ ข้าวโอ๊ตพิมพ์ใช้อยู่สี่ถ้วยตวงนี่จ้ะ เนาะจ้ะ ถ้วยตวงมาตรฐานนะจ๊ะ เฮามีแบบใดเฮาก็ใส่ไปเนาะจ๊ะ เอาข้าวโอ๊ตลงเลยเนาะจ๊ะ คนให้เข้ากันจ้ะ เฮ็ดง่ายๆเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าเพื่อสุขภาพก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง แบบนี้เนาะจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์สิเอานมจืดเนาะจ้ะ ใส่ลงไปจักครึ่งหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ประมาณ 50 ml เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นครั้งแรกนะจ๊ะที่พิมพ์ลองเฮ็ดนะจ๊ะ เพราะว่าพิมพ์มีกล้วยดำนะจ๊ะ มันสุก หลังจากนั้นพิมพ์สิตามด้วยน้ำผึ้งเนาะจ๊ะ น้ำผึ้งพิมพ์สิใส่อยู่ประมาณ 3 ช้อนนะจ๊ะ ความหวานก็ปรับเพิ่มได้ตามใจชอบนะจ๊ะ 3 ช้อนนี่เป็น 3 ช้อน ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆนะจ๊ะ ความหวานก็ปรับเอานะจ๊ะพี่น้อง หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอาไข่ใส่เนาะจ้ะ 2 หน่วยจ้ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันดีเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิเอากลิ่นวานิลลานะจ๊ะ ใส่ลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน ตอนนี้พิมพ์เปิดเตาอบไว้รอแล้วนะจ๊ะ ความร้อนอยู่ที่ 180 องศานะจ๊ะ เฮ็ดเสร็จแล้วพิมพ์ก็สิตักใส่ถ้วยแล้วเอาไปอบนะจ๊ะพี่น้อง พิมพ์ก็สิใส่เบกกิ้งโซดาเนาะจ๊ะ ลงไป 1ช้อนชาเนาะจ้ะ 1ช้อนชาพูนๆเนาะจ้ะแบบนี้ คนให้เข้ากันดีเนาะจ้ะ ถ้าไผบ่มีเบกกิ้งโซดาก็ใช้เป็น ผงฟูได้เนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์ผสมเสร็จแล้วมื้อนี้พิมพ์สิเอาใส่ ซิลิโคนแบบนี้เนาะจ้ะ พิมพ์สิเอาน้ำมันทาเนาะจ้ะ ในพิมพ์ขนม ธรรมดาเอาใส่ในโตแป้งก็ได้นะจ๊ะแต่ว่ามื้อนี้พิมพ์สิบ่ใส่นะจ๊ะ ทาให้เสร็จจ้ะ หลังจากนั้นพิมพ์ก็สิใส่ช้อนนะจ๊ะ คอยตักขนมลงใส่นะจ๊ะ ถ้าพี่น้องเฮ็ดตามถ้าไผอยากใส่เกลือ ก็ใส่นะจ๊ะ พิมพ์ก็สิ ใส่บ่เต็มนะจ๊ะเพื่อขนมเขาสิได้ขึ้นฟูอีกนะจ๊ะ สำหรับอันนี้พิมพ์สิเอา องุ่นอบแห้งใส่นะจ๊ะ เฮ็ดแบบนี้ไปให้เสร็จนะจ๊ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็ขนมที่เราเฮ็ดไว้ยังเหลือนะจ๊ะพิมพ์สิใส่ถ้วยพิมพ์อื่นก่อนนะจ๊ะ พิมพ์ก็สิเอา ทาด้วยน้ำมันคือเก่านะจ๊ะ เฮ็ดเสร็จแล้วพิมพ์สิเอาไปอบนะจ๊ะ เฮ็ดเสร็จแล้วเตาพิมพ์ก็ร้อนพอดีแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพิมพ์สิเอาขนมไปอบจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอนขนมสุกแล้วนะจ๊ะ พิมพ์ก็สิใช้เวลาอบขนมประมาณ20นาทีนะจ๊ะ หรือว่าจนกว่าขนมเฮาสิสุกเนาะจ้ะพิมพ์สิอบที่ความร้อน180องศาเนาะจ้ะ หลังจากพิมพ์อบขนมตอนแรกว่าประมาณ20นาทีเนาะจ้ะ ขนมยังบ่ได้ที่เนาะจ้ะพิมพ์ใช้เวลาอบ30นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวพิมพ์สิแกะให้เบิ่งเนาะจ้ะรอเขาเย็นก่อนเนาะจ้ะ หลังจากขนมอุ่นโตลงแหน่แล้วเนาะจ้ะพอจับได้แล้ว เดี๋ยวพิมพ์สิจับใส่ถาดใส่จานเนาะจ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวพิมพ์ก็สิซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าเขาเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ โอ้สวยงามเนาะจ้ะ
นุ่มเนาะจ้ะพี่น้อง
อันนี้เป็น
สวยงาม
องุ่นอบแห้งเนาะจ้ะ
สวยงามอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง
โอ้ ร้อนเนาะจ้ะ
ใช้มือเปล่าเด้อจ้ะ
นุ่มเป็นธรรมชาติเนาะจ้ะเด้งดึงๆเลยเนาะจ้ะ
เฮ็ดกินอยู่บ้านเนาะจ้ะ
พิมพ์ใส่ไข่นำเนาะจ้ะ แซ่บเนาะจ้ะพี่น้อง ก็แกะร่อนออกง่ายเนาะจ้ะเพราะว่าเขาเป็นพลาสติกเนาะจ้ะ อาจจะเกี่ยวกันเนาะจ้ะพี่น้อง นุ่มเนาะจ้ะพี่น้อง หวานจากน้ำผึ้งเนาะจ้ะหอมน้ำผึ้งเนาะจ้ะพี่น้องร้อนอยู่นะจ้ะพี่น้องหอมน้ำผึ้งจ้ะ
ยังมีความ
ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพิมพ์เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า